รองแม่ทัพภาคที่ 4 ยืนยัน สาเหตุที่รถไฟบรรทุกสินค้าตกรางที่จังหวัดสงขลาเกิดจากเหตุลอบวางระเบิด โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและการรถไฟแห่งประเทศไทย เร่งพิสูจน์หลักฐานและซ่อมแซมในจุดที่เสียหาย พร้อมแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางและงดเดินรถบางขบวน ความคืบหน้าการตรวจสอบเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดรางรถไฟ ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้ จนทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งสินค้า ขบวนที่ 707 หาดใหญ่ปาดังเบซา ตกรางได้รับความเสียหาย แต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต โดยพลตรีไพศาลหนูสัง รองแม่ทัพภาคที่ 4 เปิดเผยว่า จากการใช้กล้องโดรนบินตรวจสอบ ยืนยันเบื้องต้นว่าเกิดจากเหตุระเบิดทำให้รถไฟบรรทุกสินค้าได้รับความเสียหาย ซึ่งได้ปิดกั้นพื้นที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ EOD เข้าดูแลความปลอดภัยแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เพื่อสอบสวนหาหลักฐานต่อไป ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เตรียมทีมวิเคราะห์ เพื่อเข้าซ่อมแซมในจุดที่เสียหาย ส่วนมูลค่าความเสียหายยังไม่สามารถระบุได้ ต้องรอทีมวิเคราะห์ของการรถไฟเข้าตรวจสอบก่อน
การตรวจสอบนะครับก็ โดยการใช้กล้องบินโดรนบินก็น่าจะเป็นเหตุระวางระเบิดนะครับทำให้รถตู้สินค้าได้รับความเสียหายนะครับ ตอนนี้ก็คือเราได้ปิดกั้นพื้นที่เอาไว้และรอเจ้าที่EOD ทำพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ตอนนี้ทางการรถไฟประเทศไทยก็ได้เตรียมทีมวิศวะมาเพื่อซ่อมแซม
ด้านการรถไฟแห่งประเทศไทยแจ้งปรับเปลี่ยนเส้นทางและงดเดินรถบางขบวน โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.แจ้งว่า เหตุการณ์ดังกล่าวไม่พบพนักงานหรือประชาชนได้รับอันตราย แต่สภาพทางได้รับความเสียหาย จึงต้องปิดเส้นทางรถไฟหาดใหญ่ปะดังเบซา เพื่อดำเนินการซ่อมแซมสำหรับการเดินรถเส้นทางสายใต้การรถไฟยังคงเปิดให้บริการตามปกติแต่ได้มีการปรับเปลี่ยนเส้นทางบางส่วนเพื่อเลี่ยงผลกระทบจากจุดเกิดเหตุ โดยงดเดินรถขบวนรถพิเศษโดยสารที่ 949/950 ชุมทางหาดใหญ่ปะดังเบซา ชุมทางหาดใหญ่ ส่วนขบวนรถด่วนพิเศษที่ 46 เส้นทางปะดังเบซา ชุมทางหาดใหญ่ งดเดินจากปะดังเบซา ชุมทางหาดใหญ่ และขนถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์จากปะดังเบซา ชุมทางหาดใหญ่